มาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะ จะได้กลับเอ่อจะได้ไปขยันหาเงินต่อค่ะว่ายน้ำค่ะใหญ่มาก ส่วนหลังนี้นะคะที่เห็นอยู่เป็นบ้านของคุณแม่แล้วก็น้องสาวค่ะ สร้างกันข้างๆ ให้อยู่ใกล้ๆกันให้อยู่ติดกันในรั้วเดียวกันนะคะ นี่เลยคุณแม่จะได้อยู่อย่างสบายเนาะ นี่นะคะในส่วนของหน้าบ้านของคุณแม่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นบ้านเพื่อนค่ะ บ้านของโค้ชเจี๊ยบนะคะ สร้างถัดกันมาเลยเพื่อที่จะได้แบบว่ากินส้มตำกันได้ทุกวัน แล้วก็ทำงานกันได้สะดวกค่ะ หลังนี้เลย นี่เจ้าของบ้านค่ะ
ไหว้คุณแม่ก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับบ้านหลังใหญ่ ๆ ค่ะ
หลังนี้บ้างหลังนี้บ้างเจ้าของบ้านอยู่ไหนอะหลังนี้ นี่ค่ะน้าแท้ของเราค่ะ แล้วก็หลังถัดไปนะคะ เป็นบ้านของน้องเลขาแล้วก็บ้านพี่เลี้ยงน้องสเนียค่ะ คือว่าเราก็จะแบบเออใครอยู่กับเราเนี่ย ทุกคนจะต้องเติบโตนะ แล้วก็มีความสุขในชีวิตนะคะ ต่อไปค่ะ อาคารพาณิชย์ค่ะ อันนี้ก็เป็นอาคารพาณิชย์อยู่หลังบ้านเราเองนะคะ ของคนนี้ค่ะ โค้ชเก๋นะคะ แล้วก็ คุณแนนค่ะ คุณแนนนะคะ คุณแนนค่ะ ไปอันนี้เป็นยอดขายอันดับหนึ่งของ Pananchita เลยนะทุกคน ของคนนี้ก็คือไม่ยอมแพ้นะคะ ก็คือจะต้องมีอาคารพาณิชย์ด้วย แล้วก็ของโค้ชมนเนาะวันนี้โค้ชมนไม่ได้มา